สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ก็มาทำคลิปนอกสถานที่นะครับ ก็ได้ซื้อหาเหรียญนี้มา นะครับ เหรียญนี้นะครับ ประวัติการสร้างก็หลวงพ่อเชยนะครับ สร้างนะครับ หลวงปู่สุขแห่งวัดมะขามเฒ่า เป็นผู้ปลุกเสกด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ท้องไม่มีอุนะครับ เขาจะมีสองบล็อกคือบล็อกท้องอุกับท้องไม่อุนะครับ ก็ดูผิวพรรณนะครับ ดูความคม ไม่ได้หาเจอง่ายนะครับ เหรียญพวกนี้แต่คนก็กลัว กลัวเก๊นะครับ ไม่ค่อยกล้าหยิบดูนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คนก็ไปฝังใจว่า ปี สองพันสี่ร้อย กว่านี้ต้องเป็นตัวปั๊มกระบอกนะครับ ที่ดูนะครับ
เย็นเลย โบแบบโบ นั่งขนาดนั้นเลย เออมึงจะเป็นคนเข้ามา
นะครับ ดูการเจาะหูนะครับ ดูตัวยัน ดูเส้นเสี้ยนนะครับ นี่ดูเลขห้าทะลุรูเลยนะครับ ก็หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ